โอเค สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับโค้ชยะสอนโปรแกรมความคิดพลิกชีวิตบนโลกออนไลน์ วันนี้เราอยู่กันในนะครับหัวข้อหรือว่าบทเรียนนะครับ บทที่ 15 นะครับ ซึ่งบทนี้นะครับ ใครที่นะครับเรียนตัว C Sharp มาแล้ว 14 บทก็สามารถที่จะนะเรียนต่อในบทที่ 15 ได้อย่างแน่นอนนะวันนี้ในบทที่ 15 เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าบทที่ 15เนี่ยโค้ชจะสอนอะไรนะครับ โอเคนะในบทที่ 15 เนี่ยโค้ชจะพูดถึงนะครับในเรื่องของ OOP นะ OOP ยังไม่จบนะครับ OOP เนี่ยในหัวข้อนี้จะพูดถึงตัว Polymorphism นะครับ Polymorphism หรือว่าการทำงานหลายรูปแบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับค่อนข้างมีความสำคัญเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอการทำงานหลายรูปแบบ หรือว่าการทำงานPolymorphism เนี่ยมันหมายความว่ายังไง และมันเขียนยังไงนะครับ วันนี้เราจะได้รู้กันนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าความหมายมันคืออะไรนะครับ ตัว Polymorphism นะครับคืออะไรนะ อันนี้เดี๋ยวโค้ชจะอธิบายก็คือมันเป็นการทำงานแบบมีหลายรูปแบบด้วยกัน โดยที่นะครับมันจะถูกนะครับเขียนโปรแกรมในลักษณะของการเขียนแบบ OOP หรือว่า Object Oriented programming นะครับในการเขียนแบบเชิงวัตถุ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันจะพูดถึงคลาสหลักก็คือตัว Base Class นะครับ ซึ่งสามารถที่จะกำหนดเป็น method เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่า Visual นะครับ Visual นะครับ ตัวนี้จะเป็น method หรือว่า class ลูกที่เป็นเรียกว่า Derived Class นะครับ ตัวนี้จะสามารถที่จะทำการเขาเรียกว่า Override นะครับ Override Method เหล่านั้น แล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเอาคลาสหลักเนี่ยเอามาทำเป็นของตัวเองได้นะครับ ซึ่งคลาสอื่นๆที่เอาไปใช้เนี่ยสามารถที่จะ modify ตัว method ตัวนี้ได้นะครับ และจะให้ผลลัพธ์การทำงานเนี่ยเป็นส่วนคลาสลูกที่นำเอาไปใช้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว polymorphism เนี่ยคือในภาษา C Sharp เนี่ยโค้ชจะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีคลาสที่เป็นสัตว์นะครับ ซึ่งไอสัตว์พวกนี้เราเนี่ยรู้ว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ แต่ว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันออกไปนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเขียนโปรแกรมดูว่านะครับการเขียนที่มันสามารถที่จะ ทำให้สัตว์เคลื่อนที่แตกต่างกันเนี่ยเราเขียนลักษณะยังไงนะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยว่านะครับวิธีการเขียนเนี่ยเขียน ลักษณะแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดนะครับ Visual Studio 2019 ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็นะครับให้เข้าไปที่นะครับ ที่เดิมของเราก็คือจะเป็นตัว OOP นะครับ ตัวนี้จะเป็น solution ของเรานะครับ มาอยู่หน้านี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะครับในบทที่นะ14 นะครับ เรื่องของการ inherit นะครับ ใครยังไม่เรียนก็สามารถที่จะกลับย้อนกลับไปเรียนได้นะครับ แต่ วันนี้นะโค้ชจะสอนเรื่องPolymorphism นะครับ ตัวนี้คือการทำงานหลายรูปแบบ แล้วมันจะมีวิธีการยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโค้ชจะให้ทุกคนนะสร้าง คลาสขึ้นมาก่อน อันนี้เราจะ สร้างคลาสขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เป็นโค้ชขอสร้างเป็นคลาสเรียกว่า สัตว์นะครับตัว animal นะครับ and นี่ mals เป็นคลาสของสัตว์นะครับ ซึ่งในคลาสของสัตว์เนี่ย อย่างที่บอกนะครับ มันจะมีนะ โอเค เราสร้างตัว property ของมันนะครับ จะเป็น string อันแรกคือเราจะสร้าง property ก็คือมีชื่อแน่นอนนะ สัตว์ก็จะต้องมีชื่อนะครับ แล้วก็เราจะสร้างเป็น สัตว์ก็มีความสูง แล้วก็มีอะไรอีกครับ มี ความ อะไรเอ่ย ความกว้าง ความสูงและความยาวอย่างนี้กัน เป็นความสูงและก็ความ ยาวของมันนะครับ แล้วทีนี้สัตว์แต่ละประเภทเนี่ยก็คือจะเป็นนะครับ เราจะทำเป็น visual นะครับ void เราจะเขียนฟังก์ชันก็คือสัตว์ทุกชนิดสามารถที่จะ move หรือว่าเคลื่อนที่ได้นะครับ แล้วก็ในตัวนี้นะครับ เราก็จะ console นะครับ อันนี้เราจะพิมพ์ออกมาดูนะว่า ถ้าเกิดว่าทำตัวฟังก์ชันตัว class animal นะครับ จะพิมพ์คำว่านะครับ ตัวนี้ perform base class ก็คือจะเป็นตัว class ที่เป็นตัว base นะครับ ซึ่งไม่มี การเปลี่ยนแปลงใดๆนะ ถ้าเกิดว่า โดยปกตินะครับ มันจะวิ่งเข้ามาทำตรงนี้ แต่ว่านะ มันจะเห็น คลาสลูกที่นำไปใช้นะครับคลาสลูกคืออะไรก็คือคลาสที่นะครับสืบทอดคุณสมบัติอ่ะอย่างแรกเลยโค้ชจะสร้างเป็น dog นะครับก็คือ inherit นะครับ ตัว animal มานะครับinherit ตัว animal มาเนี่ยแล้วก็เราจะทำการ สร้าง dog นะครับให้มีการเคลื่อนที่เหมือนกันแต่ว่านะ เพราะฉะนั้นการที่จะให้เคลื่อนที่เนี่ยเราจะต้องใช้คำสั่งนะครับอย่าลืมนะตัว class base class คือตัวนี้ใช่ไหมโดนสืบทอด คุณสมบัติมาเพราะฉะนั้นตรง move ที่เราระบุเป็น visual นะครับตรง visual ตรงนี้นะครับเราจะต้องนะครับถ้าเราจะทำการสร้าง method นี้ทับนะครับเราจะต้องทำการ ใส่คำว่า override นะครับ override หมายความว่า มันจะมาทำงานนะครับ ในส่วนของ move ในแต่ละ สัตว์แต่ละประเภทนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับ ถามว่าถ้าเราไม่สร้างฟังก์ชันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่สร้างฟังก์ชันนี้จะเห็นว่าเดี๋ยวเราลองรีวิวดูก่อนนะ ถ้าเราไม่สร้างฟังก์ชันนี้ถ้าเกิดมีการเรียกใช้นะครับตัวคลาสที่เป็น dog นะ ตัวคลาสที่เป็น dog เนี่ยก็จะ เข้าไปทำงานส่วน move ในส่วนของ base class นั่นเองแต่ว่าเราไม่ต้องการเพราะว่าในนี้จะเป็นตัวแค่นะเป็นตัวเขาเรียกว่า เป็นลักษณะของการเขียนแบบ polymorphism ตัวนี้นะเราก็เขียนเป็น base class ตัวนี้เพื่อให้นะตัวคลาสลูกเนี่ยได้ทำตัวฟังก์ชันนี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้พอเราใส่มาเนี่ยเราจะทำการ override นะครับก็คือเขียนทับตัว method move นะครับ แล้วทีนี้ในนี้เราก็จะทำการ console dot นะครับ write นะครับซึ่งถ้าเป็น สุนัขนะครับถ้าเป็นสุนัขเนี่ยก็จะเคลื่อนที่แบบอะไรฮะ running เป็น running on the ground ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรบนพื้นนะวิ่งบนพื้นถ้าเป็นสุนัขก็จะวิ่งบนพื้นแล้วก็นะเราจะต้องใส่คำว่า base dot นะครับ move เข้าไปด้วยนะ อย่างนี้นะครับ เพื่อนะครับให้นะครับอ้างอิงถึงตัว move function ที่เป็นคลาสแม่นะครับก็คือ animal นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาเขียนโปรแกรมเพื่อเรียกตัว class dog กันดูนะครับว่า เดี๋ยวเราเขียนเพิ่มอีกดีกว่านะครับเราจะเขียนต่อไป เราจะเปลี่ยนเรา copy มาเลยนะ โค้ชจะเขียนเป็นปลาแล้วกันนะ ถ้าเป็นปลาเนี่ยลักษณะของการว่ายน้ำก็คือจะเป็น swimming เนี่ย ก็คือเป็นว่ายน้ำนะครับ เป็น swimming in water นะครับ ก็คือว่ายน้ำ ว่ายอยู่ในน้ำนั่นเอง ถ้าเป็นปลานะ ถ้าเป็นนก อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ เป็นนก bird B I R D bird ไอตัวนี้นี่มันสามารถที่จะ fly F I F R Y flying ก็คือ in the air นะครับ ก็คือบินในอากาศนั่นเอง ทุกอันก็จะมี move หมดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า เรามาสร้างตัวเรียกใช้งานนะครับ ทีนี้โค้ชจะทำการประกาศ class นะครับ animal นะครับ ตัวแรกเนี่ยโค้ชจะเป็น dog เป็น dog ก่อนเลยนะ ก็คือ new dog นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวแรกนะครับ ตัวที่2นี่ copy เลย 2 3 อันนี้จะเป็น อะไรเอ่ย fish แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น fish นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น bird นะ bird R B I R D นะ เป็น bird นะครับ 3 ตัวนี้นะ เราจะให้มันเคลื่อนที่นะครับ ก็คือ dog dog เราจะเรียกฟังก์ชันให้มันเคลื่อนที่นะครับ ก็คือ move นั่นเองนะ แล้วก็ปลาก็เหมือนกันนะครับ fish แล้วก็ bird นะครับ dot move ก็จะมี dog มี fish แล้วก็มีbird นะครับ ก็คือตัวนี้มันก็จะเคลื่อนตาม move ตาม สิ่งที่เราเขียนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวขอปิดไปก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่อันเก่านะครับ HR โอเค ตัว animal เนี่ยมันก็จะปิดมันก็จะทำตามนะครับ ลักษณะการทำงานตัว move ของมันนี้นะครับ ก็คือ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมา debug ดูว่ามันจะเข้าตัวไหนบ้างนะครับ นี่ debug ดูเลย run เลยนะครับ มาดูตัวแรกก่อน นี่เห็นไหมครับ สังเกตไหมว่า ตรง method แรกที่วิ่งเข้ามาจะเห็นว่าเนี่ยไม่ได้เข้าตรง move ด้านบนนะ มาเข้าตรง move ด้านล่างเลยเห็นไหม ก็คือ dog นะตัวแรกนะที่เราเขียนเมื่อกี้นะครับ บรรทัดนี้นะ ตอนนี้มันเรียก ตัว class ตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับจะเข้ามาแล้วก็พิมพ์ run นะครับ เราลอง F10 ดู แล้วทีนี้ base move จะเห็นว่านะ พอเรียก base move เนี่ย ก็จะเข้ากลับมาที่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว move ของ animal นะครับ class แม่นั่นเองนะครับ พอเรากด run นะครับ จะเห็นว่านะ ไปต่อนะครับ กด run เลย continue นะครับ นี่นะครับ ผลลัพธ์ก็คือ จะเห็นว่านะครับ สัตว์แต่ละชนิดก็จะวิ่งนะครับ อย่างเป็น dog นี่ก็คือ running on the ground แล้วก็ print ตัว base class นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็น swimming in the water นะครับ แล้วก็ print ที่ base class นะครับ เห็นไหมครับว่าการทำงานของมันเนี่ยนะครับ ของการทำงานของ polymorphism เนี่ยจะทำงานในลักษณะของการที่ overrid ก็คือทับนะครับ ทับซ้อนกันไปนั่นเองนะครับ ซึ่งฟังก์ชันหรือว่า method เนี่ยจะสังเกตว่ามันเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ ชื่อเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับมันก็จะนะต้องใช้ให้ทุกคนจำนะครับว่า base class หรือว่า class แม่เนี่ยต้องใช้คำว่า virtual นะครับ virtual แล้วก็ตัวที่นะครับเป็นตัว method ในคลาสลูกเนี่ยต้องใช้คำว่า overrid นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการทับตัวคลาสแม่ไปนะครับ แล้วก็เรามีการเรียกตัว base class มันก็เลยทำการกลับไปเรียกที่ตรง move ที่เป็น base class ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองไม่ใส่นะครับ ในส่วนของ dog นะ ในส่วนของ dog เราไม่ใส่ เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ นี่ข้อแตกต่างก็คือถ้าเราไม่ได้เรียก base class นะครับ จะเห็นว่านะครับในส่วนของ dog เนี่ยไม่มีการพิมพ์ตรง base class เห็นไหม จะไม่ได้เข้าไปทำในตรง base class เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ ถ้าเกิดการใช้งานของเราเนี่ยจะต้อง call กลับไปที่ base class ก็ใช้คำสั่ง base class dot method นั้นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็โค้ชก็พูดถึงเรื่องนะครับ polymorphism อย่างเขาเรียกว่าอย่างง่ายแล้วกันนะครับ หวังว่านะครับคนที่กำลังฝึก C Sharp หรือกำลังฝึกของเรื่องของ OOP นะครับจะเข้าใจมากขึ้นและนำเอาความรู้นี้นะครับไปประยุกต์ใช้งานนะครับกับงานของตัวเองนะครับ ซึ่งถ้าใครมีข้อสงสัยอันใดเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ในบทที่นะครับตัว 10บทที่ 15 นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับไปฝึกกัน แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดตามไปดูนะ แล้วก็ พอเราเข้าใจแล้วเนี่ยให้เราลองทดสอบทำกับ ข้อมูลนะครับ หรือว่าโปรแกรมของเราจริงๆ เป็นการออกแบบในลักษณะอย่างนี้ แล้วเราจะเอาไปใช้งานแบบไหนแบบไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะ ประยุกต์เข้าไปใช้ในกับโปรเจกต์ของเราได้นะครับ ซึ่ง ในบท 15 นี้โค้ชก็ นะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้ นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ติดตามนะครับโค้ชยะอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพจไว้ก่อนนะครับ จะได้ความรู้ใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้โค้ชก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ